<coughs> ครับ สวัสดีช่วงยามเช้าครับผม วันนี้ก็ช่วงประมาณหกโมงเช้ากว่าๆนะครับผม อ่า วันนี้ผมก็ วันนี้ก็ต่ออีกจากคลิปที่ว่าขนไม้มะขามเปรี้ยวนะครับ ที่ อ่า อ่า จะมาเผาถ่านนะครับ ที่เราจะลงเผาถ่านนะครับผมก็ผมจะ
แม่ใช้ตัวเล็กพอ ตัวเล็กกับพ่อ
พามาดูสภาพเตานะครับ ผมซึ่งละ
ใช่ของแม่
ล้าง
เอาชิ
ไม่ได้ อ่าเผามานานแล้วนะครับผมเนาะ
ตัวเล็ก นี่
แล้วก็
หนู
จะทำ
นี่
ปล่องอากาศปล่องลมปล่องควันใหม่นะครับผมสำหรับใคร
สอง
ที่อ่าสนใจในเรื่องการเผาถ่านนะครับผมก็ติดตามดูคลิปนี้ได้นะครับผม อ่าว่าจะทำปล่องควันปล่องอากาศแบบไหนนะครับผมเนาะเนาะเดี๋ยวจะให้ดูเบื้องหน้าครับผมอ่าให้ดูเบื้องหน้า ซึ่งเตาเผาถ่านผมละทิ้งไว้นานมากแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาบูรณะทำความสะอาดเพื่อจะเตรียมไม้
อ๋อแล้วก็
มะขามเปรี้ยวครับผมที่เราไป
เอ๊ะ
ไปแต่งกิ่งต้นมะขามเปรี้ยว จะมาอ่านำไม้ลงนะครับเรียงอย่างสวยงามครับวันนี้ก็ ก็จะทำความสะอาดเตาแล้วก็จะทำปล่องควันปล่องอากาศแบบสูตรใหม่ครับผมเตรียม อ่ารับชมแล้วก็รับดูนะครับผมใครที่สนใจในเรื่องการเผาถ่านเป็นธุรกิจนะครับผม ที่ชอบของดำๆนะครับผมเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนั้นผมจะให้ดูเบื้องหน้าครับเพื่อไม่การเสียเวลาพูดมาก <laughs> ครับให้ดูเบื้องหน้าครับผม นี่ครับผมผมก็ได้ทำการดึงออกมาหนึ่งแผ่นนะครับนี่ดูจับขี้สนิมหมดเลยครับผมอ่าเป็นแผ่นปิด เป็นแผ่นปิด อ่าหลุม เผาถ่านของผมนะครับ ก็ ตัวนี้บางหน่อยนะครับผมเป็นเหล็กบางหน่อย เนาะ ส่วน นี่นะครับสองแผ่นนี้เป็นเหล็กหนาครับผมอย่างดีเลยนะครับที่ผมซื้อมาอีกเกรดนึงครับผม สองแผ่น ก็ดูข้างในครับมันก็มีดินทรุดลงบ้างครับเผาไปได้แค่สองรอบแล้วก็ปิดตัวได้เกือบ ปิดตัวลงเกือบเกือบปีนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ถือโอกาสดีมีไม้ครับผม ก็ได้มาเผาใหม่นะครับก็ วันนี้ก็จะทำปล่องควันปล่องอากาศใหม่นะครับผมนอนคิดอยู่ทั้งคืนนะครับผมเนาะ นี่ครับสภาพข้างในที่ว่าไม่ได้เผามาเกือบปีแล้วนะครับผม อ่าเผาแค่สองสามครั้งแล้วก็ละทิ้งเลยครับเนื่องจากว่าช่วงนั้นก็เป็นหน้าฝน เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ทำอ่า เพิงหลังคานะครับผมเนาะ ปีนี้ก็ว่าจะจะทำนะครับผมถ้าไม่ทำก็คง น้ำนองข้างในนะครับผมแล้วก็ดินจะบะลงนะครับผม แผ่นเหล็กนี่หนามากครับผม เนี่ยครับผมอย่างหนาสองแผ่นนี่นะครับผมส่วนแผ่นนั้น อ่าบางครับผมราคาถูก นี่เป็นแผ่นเกรด เอ ครับผมอย่างหนาเลยสี่มิลครับ สี่มิลสามมิล เอาละครับผมให้ดูข้างในครับผม อ่า นี่นะครับผมเป็นซากที่เผามาแล้วสองสามครั้งนะครับผม ก็จะทำ หลุมอากาศครับตรงนั้นเป็นปล่องควันครับผม ผมว่าจะทำหลุมอากาศสองรูนะครับผมโดยใช้ เครื่องมือขุดดินเดี๋ยวผมพาไปดูครับผมกองไม้ที่ขนมาเมื่อวานนี้นะครับผม
นะครับผมเนาะ
เนาะ อ่า เหนื่อยครับในช่วงเช้าก็อากาศก็เย็นครับผมก็ ไหนๆตื่นเช้าแล้วก็ต้องออกกำลังกายหน่อยครับก็เลย อ่า เซิร์ฟเซิร์ฟเหงื่อก็ได้เหงื่อแป๊บนึงครับได้เหงื่อมากเลย ครับเดี๋ยวพามาดูกองไม้ครับก็ ผมกะว่าคงคงจะพอ หลุมถ่านของผมนะครับ ที่เห็นอยู่ในอ่าในคลิปของผมนี้นะครับผมเป็นหลุมถ่านที่ ที่ว่าลึกมากนะครับผมที่เห็นอยู่ในคลิปอาจจะดู อ่าเล็กนะครับผมเนาะแต่ถ้าเห็นจริงๆแล้วนะครับกว้างยาวสองเมตรกว่าโน่นนะครับผมเนาะ ซึ่งใครที่ที่ได้ติดตามการเริ่มตั้งแต่แรกที่ขุดนะครับผมเนาะคงจะรู้นะครับผม ผมก็ไม่ได้ขุดเองนะครับก็จ้างเขามาขุดนะครับผม เพราะว่าผมคงขุดคนเดียวไม่ไหวต้องจ้างเอาครับ เดี๋ยวพาไปดูกองไม้นะครับผม นี่นะครับผมไม้ใหญ่ก็มีครับผม อ่า วันนี้ผมก็จะ บูรณะเตานะครับผมครับผมก็ เอามาดู พอเป็นอันเซิร์ฟนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมก็ติดตามต่อนะครับผมว่าผมจะ บูรณะเตาหรือทำปล่องอากาศควันแบบไหนนะครับผมก็ให้มาดูในคลิปหน้าต่อๆไปครับสำหรับวันคลิปนี้นะครับผมก็ อ่าคงจะ เปิดเตาทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วก็ ก็ก็จะไม้ที่กองอยู่ตรงหน้านี้ก็ผมก็จะ ใช้เลื่อยเครื่อง เพื่ออ่าตัดเป็นท่อนนะครับผมสำหรับลงเตาหลุมเผาถ่านเตรียมไว้นะครับผมแล้วก็ ส่วนวันนี้จะตัดไม้อย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ติดตามดูคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะทำปล่องอากาศปล่องควันนะครับในการอ่าของหลุมเผาถ่านนะครับสำหรับวันนี้
แล้วก็ ไป
อ่าผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันในคลิปหน้าครับอย่าลืมดูคลิปหน้านะครับวิธีทำปล่องลมปล่องอากาศของเตาหลุมเผาถ่านครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ไป